นะอัปเดตดัชนีกันวันนี้วันที่ 19วันนี้ดัชนีปิด 1,000 แบบหนึ่ง ดัชนีปิดอยู่ที่ 1,235.76 โอเคก็ลดลงตามคาด นะครับตอนนี้ เดย์ก็ลดต่ำลงเรื่อยๆแนวรับ ในเดย์ 1,200 นะครับแนวรับในอยู่ตรงนี้ แนวรับขยับขึ้นนะครับ 1,220 ตรงนี้ นะครับต้าน นะครับแนวต้านของดัชนีนะครับกรอบสั้นๆ 1,265 ตอนนี้ต้านก็คือ 1,265 นะครับ เรา จะยังคงอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนเดี๋ยวนะ นี่กรอบนี้ ได้ไหม นะครับกรอบนี้เดี๋ยวผมวาดอันนี้ให้ กรอบ ตรงนี้นะครับ อยู่ในโซนนี้ไปก่อนนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้ดัชนีเองเนี่ยใน time frame day เรายังอยู่ใน time frame day นะครับแล้วก็ time frame 60 นาที นะครับ time frame day เองเนี่ยก็แรงซื้อมีปัญหานะครับนี่ มันทำให้ดัชนี ร่วงหล่นอย่างที่เห็นกันนะครับทิศทางก็มีปัญหานะครับแต่ก็ ยังอย่างที่บอกเนาะว่าเขายังไม่ได้ลงมาเต็ม 100% ยังนะครับ ยังยั้งอยู่นะครับ นะครับดังนั้น ดัชนีลงจากไหนลงจาก60 นาทีฝั่งนี้ครับ เหมือนเดิมนะครับยังขายอยู่ ทิศทางนะทิศทางยังไม่ดีนะครับ สิ่งที่เริ่มอาการดีขึ้นนะครับก็คือ เริ่มมีแรงซื้อครับเริ่มมีแรงซื้อ กลับมาให้ เริ่มมีแรงซื้อกลับมาให้เนาะแต่ว่า ก็ยังไม่ได้อะเพราะว่า ถ้าเขาจะขึ้นดีๆเนาะเขาต้องเขียวแบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับแรงซื้อพร้อมทิศทางเขียวยกขึ้นนะครับ แล้ว ดัชนีถึงจะกลับ ขึ้นแบบนี้ได้อีกนะครับแต่ตอนนี้ ไม่ได้ครับ มีแค่ แรงซื้อสวนเข้ามาไม่เยอะนะครับไม่ได้เยอะ ดังนั้นเขาจะทำได้แค่ชะลอการลงของดัชนีเนาะแต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็จะ พยายามปรับตัวลดลงแต่คงลงแบบช้าๆก่อน ช้าๆก่อนนะครับ แนวรับ ใน60ที่เดียวกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,220 นะครับ ไม่ได้ห่างกันมากกับที่ time frame day นะครับเพราะ เขาเป็น time frame ที่อยู่ใกล้กันนะครับแนวรับอยู่ที่ 1,200 ฝั่งนี้ 21 เนาะ บริเวณตรงนี้แนวรับนะครับ แนวต้าน ถ้ามีแรงซื้อกลับมาเนาะ ดัชนีก็จะเด้งอยู่ที่แถวนี้ครับ 1,252 โอ้ ได้แค่นี้นะครับใน time frame 60 เนาะ 1,252 บริเวณตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นกรอบก็จะอยู่แค่นี้ นะครับ กรอบอยู่ตรงนี้แค่นี้เลย นะครับกรอบเราอยู่แค่นี้ซึ่งอยู่ระหว่าง 1,252 ถึง 1,221 เนาะ ดัชนีก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับ 1,252 ถึง 1,221 อยู่ในกรอบนี้นะครับ จะยังไม่หลุดจากกรอบนี้ไปไกล อย่างเนาะ ทีนี้เราบอกว่าแล้วดัชนีจะกระเตื้องขึ้นได้ไหมก็ต้องบอกว่ายังนะครับเพราะว่า ยัง indicator เขายังไม่ดีเนาะทิศทางยังลงนะครับแต่ก็จะมี การชะลอเพราะว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับดังนั้นพรุ่งนี้ก็ยังจะแบบ พรุ่งนี้ก็ยังจะ ชะลอการลงแหละเนาะจะไม่เห็นดัชนีลงเยอะนะครับพรุ่งนี้ ก็ ยังอยู่ในกรอบยังอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบ sideway ออกข้างไป นะครับเดี๋ยวกรอบจะแคบลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวกรอบจะถูก บีบแคบลงเรื่อยๆแล้วก็มาติดตามกันต่อวันนี้ไม่มีอะไรครับดัชนียังไม่ได้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเนาะยังอยู่ ในขอบเขตที่เราดูไว้อะ กรอบตามนี้นะครับ พรุ่งนี้มาดูกันต่อพรุ่งนี้ก็ขึ้นแรงก็ยังไม่ได้นะครับขึ้นแรงก็ยังไม่ได้แต่ลงแรงก็ไม่เกิดนะ คงซึมออกข้างกันไปก่อนนะครับซึมออกข้างกันไปก่อนนะกรอบตามนี้เลย นะกรอบตามนี้เลย นะครับประมาณนี้ สำหรับดัชนีนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยว ค่อยมาตอบให้นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะแค่นี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรละโอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้ต่อ